ลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เรามางานอะไรครับ
มางาน
มันเป็นเรือ
เรือห้องสมุด
อ่า เป็นเรือห้องสมุดใช่ไหม แล้วเข้าทางไหนครับ เข้าไปทางนี้นะ โอเค เราไปกัน เย้ เราไปกัน ไป let's go
ไม่ใช่เรือ
โอ้ เรือลำใหญ่มากเลย เรือลำใหญ่ไหมหันมาบอกหน่อย
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มาก
ไหนเรืออยู่ไหน
หันมามองหน่อย
ว้าวตื่นเต้นไหม
วันนี้ฝนตกเยอะหน่อย
น้ำแข็งมากกว่าน้ำ
แต่ก็โอเคพอเดินได้นะ ว้าว เราเจอแล้ว หันมาหน่อยครับ
Take care.
ว้าว it's so big เราไม่เดินออกนอกลายนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เรือห้องสมุดทำไมไม่
อยู่ที่ท่าเรือคลองเตยใช่ไหม อ้าว หันกลับมาหน่อย ว้าว เรือนี้ชื่อว่าอะไรนะ
Take care.
เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ ไปเลยไปเลยไปเลย ตัดได้ อ๋อ ต้อง register มาก่อนนะครับ ครับ thank you ครับ
Take care ระวัง
แม่ อ่า ไปเลยครับ เปียกกันไปหมดนะครับ เรือใหญ่มากอ่ะ เขาจอดเฉยๆนะ
สวัสดีครับเรือดอกเต้าอะไร
เด็กๆเต็มเลย
สิบบาท
แก้มัน
เบนอยู่กับป้าเหมือนเดิม
บ๊ายบาย
เจ๊แลกรูปกันได้ไหม อันนี้เป็นเล็ก
ค่าเข้าคนละเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ จริงๆค่ะที่มาด้วยก็ก็เข้าได้เหมือนเหมือนคนเมาขับขี่ได้ หลอก
DOULOS HOPE
ดูล้อทอ
อ่าโอเค
ไปกันเลย
เราไปข้างบนกันนะ เรียกว่าชั้นสองได้ไหมเนี่ย
ทางเข้า
<laughs> โอ้ขึ้นไปอีกใช่ไหม ว้าว เราได้ยินเสียงเพลงจากข้างบนด้วย นี่ไง เรือชูชีพที่น้องถามว่าบนเรือใหญ่ต้องมีเรือชูชีพนี่แหละ เห็นไหม โอเค let's go บรรยากาศของห้องน้ำบนเรือนะครับ โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห โอ้โห นี่บนเรือนะเนี่ย เห็นไหม ข้างในเป็นยังไงอ่ะ โอ้ ข้างในสวยเลย โอ้โห นี่บนเรือนะเนี่ย อ้าว อักษรสะกดว่าอะไรครับ Hope แปลว่าความหวังใช่ไหม อ่า โอเค ความหวังของ มวลมนุษยชาตินะครับ โอเค นี่ background คือโกดังคลองเตย อ่า เดี๋ยวพี่พ่อถ่าย
อยากอยากอยากทำสนุกกับเรือนะ
ให้ดูนี่โอ้โห
เรือจม
ฝนตก
เรือจม
นี่ข้างหลังคือโกดังคลองเตย ท่าเรือ ตรงนี้คือส่วนของท่าเรือคลองเตย รู้ไหมครับ อ่าไปเรา go inside ไป let's go
อยากอยากอยากไปทำความสนุกนะ
DOULOS HOPE นะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่า เขาจะวนไปเรื่อยๆนะ ตามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไม่ถึงกับทั่วโลกนะ แต่ว่า ปีละกี่ครั้งนี่ก็แล้วแต่ เขาจะมานะครับ โอ้เนี่ยจัดเป็นงานหนังสือเลย เจ๋งมากเลย บรรยากาศ ภายในงานหนังสือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนังสือต่างนานาชาตินะครับ ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แหละ Children book ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ปกครองพาเด็กๆมานะ โอ้ คนเยอะเลย ก็ไม่เฉพาะหนังสือเด็กเสมอไปนะ ก็มีหลากหลายหลากหลาย
พ่อลงแล้วไปแล้ว
อ้าวเคเค
พ่อครับ
กำลังดูอะไรอยู่ครับ
เราจะไปเรืออะไร
นี่เราตอนนี้เราอยู่เรือลำนี้
จริงเหรอ
อ๋อ DOULOS HOPE นะครับ ก็คือรูปเต็มๆอันนี้
อ่า
เป็นที่ระลึก
โอ้
ได้
เรานึกว่าไปไอแลนด์ติด
เขียนเป็นที่ระลึกจากประเทศไทยอ๋อ
ว่าไอแลนด์ติด
อ่ะก้าวไกลอยากเขียนไหมคะเป็นที่ระลึกของประเทศไทย
L
อ๋ออันนี้เขาให้เขียนเป็นที่ระลึกนะครับ
N N D
ก็ไกเขียนคำว่าอะไรครับ
โอ้ ไทยแลนด์
ว้าว ไทยแลนด์นะ
อ่ะก้าวไกลด้วยสิคะทายชื่ออยู่ด้วยสิคะ
เค เค ก็ได้ เค เค
เห็นประกอบ
เค เค
เอาเร็วๆเขียนดีๆค่ะ
K and K โอเค double K โอเค
แล้วจะเขียนว่าอะไร แล้วจะ
อ๋อ แม่ช่วยเขียนเพิ่มให้ เด็กชายก้าวไกลนะครับ
โอ้ มีใส่ของอ่ะ
มี magnet ด้วยนะ
วันนี้ เหนื่อยแล้ว
magnet
นั่นเลย
หนังสือค่อนข้างถูกเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ หนาปึกเนี่ย สองร้อยบาทดู นี่ก็สองร้อย โอ้โห ราคาดี นี่ให้กล้องมาดู โอ้ ยิ่งใหญ่ลำเบิ่มเลย อ่า อันนี้เขาขายนะครับ
แก้วแก้ว แก้ว
ทุกอย่างขายเป็น souvenir
แก้วดี
แก้วก็สองร้อยบาท เอาวางไว้เดี๋ยวแตก
คนนี้ครับ
ก้าวไกลก้าวไกลครับก้าวไกล
เมื่อไหร่พร้อมออกเดินทางเมื่อไหร่
เคเค เขียนดิ
เมื่อไหร่พร้อมออกเดินทาง
เขาจอด
เปิดจับไว้ก่อนเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆมาจับดีๆ
ซื้อเลย
ค่อยๆดู
เท่าไหร่ครับ เล่มนี้เท่าไหร่ครับ กี่บาทครับ
หนึ่งร้อยบาท
วันวัน
นี่ไง หนึ่งจุดห้า กิโลเท่ากับกี่กรัมครับ ว้าว แมทด้วย โอ้
พ่อมีหัน
สนุกเลย มีหารด้วย
อ่ะ หมามีให้หนึ่งเล่ม
ไหนโชว์หนังสือหน่อยครับ
โชว์หน่อยค่ะที่อยากได้
เล่มนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
หาร
ไหนหาร Show me
คูณลบบวก
ไม่ใช่แค่หารมีหลายแบบเลยครับ
นี่
ที่เห็นเป็น unit unit นี่ไม่ใช่ ราคานะครับ นี่มีหน่วยแปลงด้วย ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ที่เห็นสองร้อยนี่เท่ากับร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถูกลงไปอีก หนังสือไทยก็มีนิดหน่อยนะครับ น่าจะมีแต่มุมนี้มุมเดียวนะ นิดหน่อยนิดหน่อย จะมีบ้างนะครับ กี้ลูกชายแอบถูกใจ ชั้นนี้นะ จับเล่มนี้ไปแล้ว Mental Maths ว้าว บริเวณหัวเรือนะ สวยเลย วันฝนตกด้วยนะ
มันต้องอยู่แล้ว
เอโอ ไบเบิลก็มีนะครับ No
ยิ้มมันก็
อันนี้หนังสืออะไรครับ
มันจะบีโบค่ะ
Bible ไม่ใช่ Bible
ไบเบิล ไบเบิลไบเบิล
Bible for Kids นะ
โห ดีมากเลยค่ะ
นี่มุม cooking เลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยมีของไทย Chinese ด้วย
<laughs> แต่ใช้นี้นี่อยู่นี่เพียบเลย ราคาแบบว่า
ฝั่งนู้นเป็นเบเกอรี่ใช่ไหม
ราคาแบบว่า
ราคาดีเนาะ
ค่ะราคาดีมาก
เนี่ยดูเล่มเนี้ยห้าร้อย unit แต่จริงๆไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะ
ใช่
ถ้าเทียบเป็นหน่วยประมาณ
ข้างในนี่คือแบบภาพสวยภาพสีเลย
สุดยอดประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง นี่ staff ก็จะเป็นต่างชาติด้วยนะ จ่ายตังค์ตรงนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะมี เครื่องดื่มอาหารมุมอาหารนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเดินไปดูหาอะไรกินกันไป ว้าว วิวสวยจังเลย ดูข้างนอกสิ นี่คือเราอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยานะเนี่ย มืดนิดหน่อย แต่ว่าเห็นอยู่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งบางกระเจ้านะ
เรือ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 ่
ใช อันนั้น
เรือเรือ
อันนั้นเป็นเรือลากจูง
เฮ้
โอ้ เราเห็นฝั่งนู้นชัดเลย อ่ะไปเราไปดูซิมีอะไรทานด้วย ไปดูกัน นี่เรือจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ไงเรือชูชีพอีกหนึ่งลำ
ต้องวิ่งหนี
ว้าว มีเรือ มีเรือชูชีพกี่ลำแล้วครับ
สอง
สองเนาะ ทางนู้นหนึ่งลำ ทางนี้หนึ่งลำ แต่น่าจะต้องมีอีก นี่ลำสีส้มๆคือเรืออะไรรู้ไหมครับ
เรือเสริม
เรือเสริมใช่ เป็นเรือฉุกเฉินนี่ในกรณีที่เรือลำใหญ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ลำเนี้ยเป็นเรือที่มีเครื่องยนต์ด้วยเห็นไหมจะลำใหญ่
เช่นเรือจม
อะไรนะ
เช่นเรือจม
อะไรแบบนั้น
เช่น
ลำนี้จะจุผู้โดยสารได้เยอะพอสมควร
ถ้า เช่นเช่น ถ้าต้องใช้เช่นเรือจม
ใช่ในกรณีเกิดอุบัติเหตุรุนแรงครับ ทุกคนก็จะไปอยู่ใน ทุกคนก็จะไปอยู่ในนี้ แล้วก็จะมีเรือที่เป็นเรือพายด้วยอีกสองลำนะ ที่เราเห็นนะครับ อ่า เจ๋งมากเลย โอเค
โอเคไหมครับ
เช่
นี่มีมุม snack อาหารเครื่องดื่มด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ นี่ดูวิว ดูวิว ดูวิวซะก่อน โอ้โกดังคลองเตยนะครับ ยามค่ำคืน ก้าวไกลสั่งป๊อปคอร์นนะ แม่ครับ มา แล้วป๊อปคอร์น collect here อ่ามามาทางนี้เลย
ได้
โอ้โหท่าเรือคลองเตยนะนี่ผมเด็กคลองเตยนะยังไม่เคยเห็นมุมนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหนี่คือ เรือมาจอดกันอย่างนี้แม่น้ำเจ้าพระยานี่ลึกนะเรือลำใหญ่ๆมาจอดเนี่ย ไฟไฟตรงนู้นก็คือ สำหรับลงตู้คอนเทนเนอร์นะ ทางปูนนั่นคือตรงมองเทพส่วนตรงเรานี่คืออยู่ตรงกรมศุลนะใกล้ๆกัน สวยงามมาก
บ้านเราอยู่ตรงนู้น
แล้วเราอยู่ตรงนู้นใช่อร่อยไหม
บ้าน
นี่ดูสิ ป๊อปคอร์นบนเรือนะสี่สิบบาทเองแล้วดูวิวโอ้โหดู <laughs> สุดยอด สุดยอดแห่งวิวใช่ไหม สวยไหมแม่ อร่อยไหมครับ ค่อยช้าๆลื่น beware ไป จับด้วยจับด้วย เคเคจับไว้มันลื่นครับ โอ้โหเราก็เสียวเหมือนกัน <laughs> เรือลำใหญ่มากบันไดสุดชันเลย ฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับ กลัวลูกจะลื่นนะกลัวตัวเองจะลื่นด้วยเหมือนกัน
ใช่เรือโอลิมปิกไหม ใช่เรือโอลิมปิกไหม
ใช่อ้าวเป็นไงเรือลำเรือสนุกไหมครับขึ้นเรือ
โอลิมปิกแล้ว สนุก
อ่าโอเคเดี๋ยวไว้ มากันใหม่นะครับโอเค
บ๊ายบาย
บาย